สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในคอนเทนต์สุ่มไป ไอ ดี บ้านของแฟนคลับนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยปอก็ได้เตรียม ไอ ดี นะคะ มาทั้งหมด สิบ คนเลยนะคะ จะบอกว่าวันนี้จึ้งแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าปอก็รู้สึกว่า ไอ ดี ที่ปอเลือกมาวันนี้นะคะ จะต้องมีแต่ดีๆ แล้วก็น่ารักแน่ๆนะคะ ไปครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะ พี่ปอคะ หนูชื่อว่าน้องอันดาค่ะ อายุ สิบ ขวบอยู่ป สี่ นะคะ ไป ไอ ดี ของหนูหน่อยนะคะ เป็นบ้านสีชมพู เอาดีๆ มาถึงนะคะ ก็เจอกับบ้านสีชมพูเลยหรือ นี่ไงไปได้ด้วย บ้านของพี่โอปอสุดสวยและน่ารักที่สุดนะคะ จากน้องอันดารักพี่โอปอที่สุด ลุย ไหนไหนไหนขอดูหน่อย อุ้ยทุกคนอยู่ตรงนี้เลยเหรอ อ๋อเดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมปอถึงคุ้นๆไอดีนี้วะ หรือว่าเราจะเคยมาแล้ว แต่คิดว่าไม่น่าใช่นะคะ ไปดูกัน อึบอึบทุกคนมันจะขึ้นยากหน่อยนะคะโอ้ยน่ารักมากเลยโห และนี่นะคะก็เป็นภายในบ้านของน้องเขานะคะ โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนห้องครัวนะคะ อุ๊ย มีของกินเต็มตู้เย็นเลยอะว้าวแล้วก็ตรงนี้นะคะมันคืออะไรอะเอ่อเท่าที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ มันคืออ่างอาบน้ำนะคะที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ภายในอ่างเนี่ยนะ มีลูกบอลด้วยอะโอ้โหอย่างเก๋เลยอะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเตียงนอนของเราค่ะ เป็นเตียงนอนที่มีเปลเด็กนะคะ อยู่ข้างๆด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโต๊ะทำงานเอาไว้นั่งอ่านหนังสือแล้วก็เล่นเกมได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็น่าจะเป็นเอาไว้ให้นั่งเล่นหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีเปียโนด้วย มีตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเอาไว้ซ้อมกีตาร์ซ้อมดนตรีแน่ๆเลยอะโดยรวมแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าน้องเขานะคะจะไม่ได้เอิ่มแบ่งห้องนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วคือน่ารักนะคะ แล้วก็จะมีโอ้โห คือปอเพิ่งเห็นแอร์นะคะ คือแอร์อย่างใหญ่เลยอะทุกคน และนี่นะคะก็เป็น ไอ ดี ของน้องอันดานะคะ คือน้องเนี่ยสร้างบ้านนะคะ อยู่บนร้านค้าตรงนี้เลย ก็ถือว่าสะดวกสบายอยู่เหมือนกันนะคะ พอเวลาที่เราเนี่ยหิวใช่ไหม เราก็ลงมาซื้ออะไรกินข้างล่างได้อะเออ เก๋อยู่นะ เรามาต่อ ไอ ดี ของน้องคนต่อมากันเลยแล้วกันนะคะ พี่โอปอคะ หนูสร้างร้านคาเฟ่ไปดูของหนูหน่อยนะคะ หนูชื่อว่าน้องลูกกี้นะคะ อยู่ป สี่ ค่ะ เป็นร้านคาเฟ่สีฟ้านะคะ ว้าว เป็นร้านคาเฟ่สีฟ้าอ๋อเอาดีวันนี้นะคะเหมือนเราเนี่ยมาทำคอนเทนต์ไปเที่ยวบ้านหลายสีแล้วเนี่ยคาเฟ่สีฟ้า ไปดูกันอุ้ยนั่นไงปอเจอแล้วโอ้โหค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะตรงหน้าร้านเนี่ยก็จะมีข้อความเขียนว่าทางเข้าร้านคาเฟ่สีฟ้าจากน้องลูกยี่นะคะอยู่ป สี่ โอ้โห น่ารักมากๆเลยค่ะแล้วก็ตรงบนหลังคานะคะก็จะมีการตกแต่งด้วยนะว้าวอย่างเก๋เลยอะทีนี้เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าทำดีอยู่นะเหมือนของจริงเลยอะก็คือน้องเขาเนี่ยจะมีความนะคะสร้างโต๊ะกินข้าวเนี่ยเรียงยาวเลยนะเห็นไหมมีซ้ายขวาด้วยก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีที่คิดเงินแล้วก็มีโซนห้องครัวนะคะถือว่าเป็นร้านที่เรียบง่ายแล้วก็สะดวกสบายนะคะอุ้ยเก๋มากเลยอะและนี่นะคะก็เป็น ไอ ดี ที่สองของวันนี้นะคะทุกคนพี่โอปอหนูขอไปสองครั้งแล้วพี่โอปอยังไม่มาของหนูเลยสร้างแคมป์นะคะกลางแจ้งหรอนะคะเป็นกลางแจ้งเดี๋ยวหนูเอาเลขให้นะคะแต่ว่าน้องเขาก็คือแบบว่าไม่ได้บอกรายละเอียดนะคะว่าเขาชื่ออะไรเนาะ อุ้ย ทุกคน ไอ ดี ของน้องคนนี้นะคะไปไม่ได้นะคะเพื่อนๆอ่ะไม่เป็นไรค่ะปอขอไปต่อกันที่ ไอ ดี ของน้องคนถัดไปเลยแล้วกันนะคะดีค่ะพี่โอปอหนูมี ไอ ดี จะมาให้ค่ะเป็นบ้านโมเดิร์นนะคะหนูชื่อว่าน้องจันเจ้าอยู่ป สาม อายุเก้าขวบนะคะรอบนี้ขอนะคะขอมาสามคลิปแล้วจัดไปเลยค่ะ นี่ไง ไปดูกัน ไหนอะอ๋อนี่คือน้องเขาสร้างตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวนะแล้วคือปอแอบเห็นข้อความด้วยนะไหนมาดูซิว่าจะเป็นยังไงอุ้ยจะบอกว่าแค่ทางเข้าเนี่ยก็น่ารักแล้วนะคะนี่ไงมีข้อความเขียนว่าโอปอโคนี่คิวเฮานะคะทุกคนตรงนี้เนี่ยจะมีจักรยานนะคะจอดอยู่ด้วยล่ะอุ้ยมีกล่องของขวัญด้วยอ่ะเฮ้ยข้างในกล่องของขวัญนนี้เนี่ยอาจจะมี iPhone สิบหก Pro Max สิบเครื่องก็ได้นะเออเฮ้ออันนี้คือเป็นเต็นท์เนาะเอาไว้มานอนเล่นได้นะแล้วก็ตรงสระว่ายน้ำนะคะก็จะมีน้องเป็ดนะคะลอยอยู่เนาะเฮ้ยเก๋มากเลยทีนี้เราเข้าไปดูในบ้านกันเฮ้ยพอเราเข้ามาถึงเนี่ยก็ มีล็อกเกอร์นะคะแต่ว่าตรงเนี้ยค่อนข้างโล่งเลยนะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนเอาไว้นั่งดูทีวีแล้วก็จะมีห้องครัวด้วยนะคือเป็นบ้านที่เฟอร์นิเจอร์น้อยนะแต่ว่ามันดูสะอาดตาดีนะคือดูไม่รกหูรกตาดีอะแกแล้วก็จะมีแอร์ด้วยนะคะส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นห้องน้ำจ้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนทีนี้ขอขึ้นไปดูชั้นสองหน่อยสิอุ้ยมีเปียโนด้วยสีชมพู หวานมากเลยล่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเตียงนอนค่ะเป็นห้องนอนเนาะก็จะมีโต๊ะทำงานมีแอร์มีเตียงนะจ๊ะแล้วก็บริเวณระเบียงเนี่ยก็จะมีโต๊ะญี่ปุ่นนะคะเต็มไปหมดเลยอะเอ๊ะตรงนี้เอาไว้ทำอะไรเอ่ยมีโต๊ะญี่ปุ่นนะคะค่อนข้างเยอะเลยอะ่ะก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนค่ะสำหรับ ไอ ดี ของน้องจันเจ้านะคะเรามาต่อ ไอ ดี ของน้องไข่มุกกันเลยดีกว่านะคะหนูชื่อไข่มุกนะคะอายุเก้าปีหนูสร้างบ้านคุโรมิสวยมากค่ะมาหน่อยนะคะฮะ จริงเหรอสร้างบ้านคุโรมิเนี่ยนะเฮ้ยทุกคนเซอร์ไพรส์ว่ะตอนนี้คือแบบตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าไม่มีใครเคยสร้างบ้านคุโรมิเลยนะ นี่ไง คุโรมินะคะ เอาดีหวังว่าจะไม่แกล้งพี่นะเฮ้ยแต่ว่าเราเห็นบ้านแล้วฮะ เอาดี เขาเขียนว่าคุโรมิ Home by น้องไข่มุกก่อว้ายจริงๆด้วยทุกคนน้องไข่มุกเป็นคนสร้างบ้านคุโรมิจริงๆอ่ะโอ้ยเก่งมากเลยอ่ะอันนี้คือเป็นทางเข้านะคะอู้ทำดีเวอร์อ้าวสวัสดีค่ะคุณเฟิร์สเออก็คือปอลืมเก็บตัวละครนะคะนี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางขึ้นไปกันเลยไปชมบ้านคุโรมิของน้องไข่มุกกันนะคะฟึบเราเข้ามาแล้วก็คือภายในบ้านเนี่ยจะเป็นโทนสีม่วงนะคะแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของคุโรมิเว้ยใช่ปะตรงนี้อ่ะเออมันใช่เลยอ่ะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะคะก็จะมีประมาณนี้เลยนะว้าวดูสิอันนี้คือเป็นห้องครัวนะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอะไรอ่ะเป็นสระว่ายน้ำหรอว้ายมีน้ำพุด้วยมีจักรยานด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีบันไดนะคะขึ้นมาชั้นบนต่อเลยทุกคนพอเข้าไม่ได้อ่ะเอาเดี๋ยว ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวปอจะมาเข้าจากตรงนี้แทนแล้วกันนะคะส่วนบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนระเบียงค่ะมีโซฟานะคะเอาไว้นั่งพักผ่อนได้ก็คือมานั่งแบบว่ารับลมชมวิวนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะก็จะเป็นห้องซ้อมดนตรีค่ะเห็นไหมอุ้ย แล้วก็จะมีเตียงนอนนะคะที่เป็นสีม่วงนะคะเปียโนสีม่วงด้วยนะคะเฮ้ยอย่างเจ๋งเลยอะคือข้างนอกอะสวยมากเลยนะสีสวยเวอร์เลยคือต้องบอกเลยว่าน้องไข่มุกนะคะเป็นน้องคนแรกเลยที่สร้างบ้านที่เกี่ยวกับซานิโอนะคะตบมือให้น้องไข่มุกหน่อยนะจ๊ะ เอาล่ะเรามาต่อ ไอ ดี ของน้องคนถัดมากันเลยดีกว่านะจ๊ะพี่โอปอคะวันนี้น้องกระลอกมี ไอ ดี บ้านเรือนไทยของอาจารย์มะเหมี่ยวในเกมซากุระมาฝากนะคะน้องกระลอกฝากมาขอบคุณพี่โอปอด้วยนะคะน้องดีใจมากๆเลยที่พี่โอปอรีวิว ไอ ดี ของน้องอุ๊ยขอบคุณครับเป็นบ้านเรือนไทยของอาจารย์มะเหมี่ยวเนาะนี่ไงบ้านเรือนไทยของอาจารย์มะเหมี่ยวน้องกระลอกปสองหู คือแบบว่าปสองคือสร้างได้ขนาดนี้คือแบบว่าเก่งมากๆวุ้ย ทุกคนดูดิมันโคตรเรือนไทยอ่ะเฮ้ยมัน the best มากเลยนะแกคือจะบอกว่าใครที่กำลังหา ไอ ดี นะคะก็ ไอ ดี ของน้องกาลอกเนี่ยเอามาสร้างเป็น story ก็ได้นะคะทุกคนตรงเนี้ยมันเหมือนจะเป็นอะไรนะที่เอาไว้ปลูกข้าวใช่ปะอุ้ยเหมือนมากเลยอ่ะแล้วก็อันนี้นะคะเหมือนน้องเขาเนี่ยจะทำเป็นเตาปะน้องเขาสร้างเองหมดเลยนะเว้ยแก แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ้านเรือนไทยนะคะทุกคนไหนขอดูหน่อยสิอุ๊ยมีที่นั่งแบบนี้ด้วยอะเหมือนในหนังเลยอะแก เหมือนปะเออแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีโต๊ะเอาไว้นั่งกินข้าวนั่งกินผลไม้นะคะแล้วก็วางของได้ด้วยนะอุ๊ยเก๋เกินอ่ะแล้วก็ขอดูในบ้านหน่อยสิและนี่นะคะก็จะมีเต็นท์นะคะที่มีเงินค่ะเฮ้ยมีเงินวางอยู่ด้วยอ่ะอุ้ยโอ้ ก็ประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีการตกแต่งนะคะตรงนี้ด้วยเราอะมานั่งกินข้าวตรงนี้ได้ด้วยนะคะปอว่านะห้องนี้เนี่ยน่าจะเป็นห้องน้ำปะฟึบนั่นไงเป็นห้องน้ำจริงๆด้วยอะโอ้โห น่ารักมากเลยอะแล้วก็ตรงนี้คืออะไรอะเฮ้ยอะไรอะอย่าบอกนะว่าตรงนี้มันคือที่เก็บของหรอแต่ว่าตรงนี้นะคะมันจะมีต้นแตงโมด้วย แล้วก็จะมีของขึงนะคะวางอยู่เนาะเข้าใจทำมากๆเลยนะอุ้ยความคิดสร้างสรรค์มากๆเลยเก่งมากและนี่นะคะก็เป็นภาพโดยรวมของน้องกันลอกนะคะแกดูความต้นมะพร้าวดิเฮ้ย เห็นปะว่าตรงต้นน่ะมันมีลูกมะพร้าวนะคะอยู่ด้วยคือน้องเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะขอบคุณน้องกระลอกด้วยนะจ๊ะ มาค่ะเรามาต่อ ไอ ดี ของน้องคนถัดมากันเลยแล้วกันนะคะสวัสดีครับน้องฟินกลับมาแล้วจำกันได้ไหมนะวันนี้น้องฟินมีสอง ไอ ดี จะมานำเสนอพี่ปอครับเฮ้ยเอาดีๆน้องฟินน้องฟินคนนี้นะคะปอจำได้แม่นเลยค่ะเพราะว่าน้องเนี่ยก็สร้างเก่งมากถ้าทุกคนจำได้นะคะน้องเขาอะเคยสร้าง ไอ ดี นะคะที่เป็นบ้านอยู่ตรงเกาะกลางทะเลอะน้องเขาสร้างสวยมากๆเลยนะคะ อุ้ย อุ้ยทุกคนคือเหมือนว่า ไอ ดี ที่หนึ่งเนี่ยไปไม่ได้นะทีนี้ปอขอลอง search นะคะ ไอ ดี ที่สองกันนะคะ และนี่นะคะก็เป็น ไอ ดี ที่สองค่ะปึ๊บเฮ้ย อะไรอะที่นี่คือที่ไหนอะว้าว เฮ้ยตรงนี้ก็มีเหรอคือรู้สึกว่าน้องฟินนะคะจะสร้างเมืองเหรอโอ้โห ขยันปะ เฮ้ย ขยันเกินไปปะทุกคนดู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 คือน้องฟินนะคะเขาก็สร้าง ไอ ดี ค่ะเป็นเมืองใหม่ขึ้นมานะคะถึงแม้ว่า ไอ ดี ที่หนึ่งนะคะจะไปไม่ได้แต่ว่า ไอ ดี ที่สองเนี่ยไปได้นะคะแล้วก็จึงด้วยนะจะบอกว่าภายในตึกนะคะก็จะมีเตียงนอนด้วยนะ โหยขยันมากเลยอะแต่ว่า เราต้องเข้าทางไหนเนี่ยทุกคนทางเข้าอยู่ตรงไหนจ้าน้องฟินหูยขยันมากเลยอะอย่างกว้างอะคือน้องเขาก็สร้างมาจนถึงตรงนี้เลยนะเฮ้ยอันนี้คือเป็นแม่น้ำหรอเอาดีก็คือทำแม่น้ำเองด้วยนะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมีอุโมงค์ด้วยนะเฮ้ย เอาดี คือเป็นอุโมงค์ทิพย์นะแกเก๋มากเลยอ่ะคือเดี๋ยวรอบนี้นะคะปอจะบินดูแล้วกันนะคะทุกคนถ้าบินดูเนี่ยมันก็จะเห็นได้ทั่วถึงกว่านะคะตรงนี้คือเป็นทางเดินนะคะแล้วก็จะมีร้านค้าด้วยนะอะไรอ่ะหอพักก่อแล้วก็จะมีร้าน apple candy นะคะไม้ละยี่สิบบาทค่ะอุ้ยน่ากินมากเลยอะค่ะ แม่ค้าไปไหนคะเนี่ยแล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะมีร้านซักผ้าด้วยอุ้ยเอาดีปอว่านะลักษณะเนี่ยน่าจะเหมือนกับว่าตรงนี้นะคะเป็นหอพักเนาะก็จะมีเอิ่มร้านซักเสื้อผ้าร้านขายของกินประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวนะอันนี้คือเป็นตู้กดเลือกน้ำยาซักผ้าเออเก๋เนาะคือน้องเขาว่าเอาไมโครเวฟนะคะมาทำเป็นตู้กดแต่ก็เสียดายตรงที่ว่า ไอ ดี ที่หนึ่งนะคะไปไม่ได้นะและนี่ก็เป็นทางเดินของเมืองน้องเขานะคะก็ประมาณนี้เลยเป็นเมืองที่ร่มเย็นนะดูไม่วุ่นวายดีนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตรงนี้นะคะมีความสร้างเป็นที่จอดรถด้วยเหรอเฮ้ย น่ารักมากเลยอ่ะและนี่นะคะก็เป็น ไอ ดี จากน้องฟินนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะมาต่อกันเลยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะพี่ปอไป ไอ ดี หนูหน่อยนะคะไปรีวิวให้หน่อยนะคะสร้างนานมากๆเลยค่ะ นี่ไงเฮ้ยคืนหล่อนซ่อนทางเอาดีอ๋อก็คือน้องเขาว่าทำเหมือนกับในเกมที่เราอะเพิ่งลงไปนะคะเพื่อนๆจำคลิปนี้ได้ไหมคะที่ปอเคยเล่นกับเฟิร์สไปนะคะก็คือเป็นเกมที่กำลังมาแรงเนาะคืนหล่อนซ่อนทางนะคะเป็นเกมฝีมือของคนไทยนะคะแล้วแกดูน้องเขาทำดิก็คือน้องเขาอะทำเป็นทางแบบนี้นะคะดูเห็นปะมีคงมีควันด้วยนะแล้วก็เอ่อตรงนี้นะคะมีป้ายเขียนว่าถ้าเลี้ยวขวาคือปกติถ้าเลี้ยวซ้ายคือผิดปกตินะคะอ๋อ อ๋อนี่เดี๋ยวนะเหมือนว่าเราจะต้องขับจากตรงนู้นหรอเฮ้ยมีศาลาด้วยเฮ้ยเก๋มากคือแบบว่าเหมือนกับในเกมเลยอะทีนี้เดี๋ยวปอจะมาลองขับดูแล้วกันนะคะเหมือนว่าจุดเริ่มต้นน่ะจะต้องมาจากทางนั้นนะคะทุกคนไปค่ะไปดูกัน ทางนี้ป่ะอ๋อนี่ไง เราต้องเริ่มจากทางไหนอ่ะก็คือว่าระหว่างทางนะคะก็จะมีป้ายข้างทางเขียนว่าอำเภออุ้มผางระวังช้างป่านะคะเฮ้ยเก๋มากเลยอ่ะแล้วก็จะมีป้ายโฆษณาด้วยนะเห็นปะขอเชิญร่วมทำบุญวัดสำเหม็มเหรอ <laughs> แล้วก็จะมีทุเรียนอร่อยอร่อยด้วยนะคะเขาให้เราเลี้ยวซ้ายนะคะก็คือมันจะมีลูกศรนะคะบอกทางปออยู่นะไปจ้าไหนดูซิว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอันนี้คือเป็นศาลาเนาะศาลาตรงเนี้ยก็ปกติดีนะคะไม่มีผีนะจ๊ะ แล้วก็ตรงไปเลยค่ะนี่แล้วก็ศาลาตรงนี้ด้วยนะ ส่วนตรงนี้นะคะก็ปกตินะคะเอาล่ะถ้าปกตินะคะให้เลี้ยวขวาเราก็เลี้ยวขวาไปเลยนะคะ แทนแทนจะบอกว่าน้องเขาอะเป็นคนแรกเลยนะคะที่สร้างเกี่ยวกับคืนหล่อนซ่อนทางในเกมซากุระอย่างเจ๋งเลยหนูขอหน่อยนะคะเป็นสระว่ายน้ำธีมสีรุ้งค่ะพี่โอปอหนูชื่อว่าน้องพลอยนะคะอายุสิบเอ็ดขวบจ้า เอาดีเป็นสระว่ายน้ำสีรุ้งหรอเฮ้ย ปอเห็นแล้วคือเหมือนว่าน้องเขาว่าสร้างในบ้านของเราเลยนะนี่ไงโอ้โหสีอย่างน่ารักเลยอะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะโอ้ยแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มากๆเลยว้าวบอมแบมปุ้ม และนี่นะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำขนาดยักษ์นะคะ ก็จะมีลูกบอลนะคะที่มีค่อนข้างหลายสีเลยนะคะ มีสีม่วง สีฟ้า สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะมีสีแดง สีส้มด้วยนะ เอ่มตรงนี้นะคะปอเห็นท่อด้วยอะ่ะ มันคือท่ออะไรก็ไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยบอกเลยว่าก็ค่อนข้างแปลกใหม่ดีนะคะเพื่อนๆ และนี่นะคะก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะของน้องพลอยนะคะทุกคน มาจ้า เรามาต่อไอเดียของน้องคนสุดท้ายกันดีกว่านะคะ ไปหน่อยได้ไหมคะ ชื่อน้องวาค่ะ อายุ สิบสอง ขวบนะคะ อยู่ป หก ไปดูกัน นี่ไง ห้องใต้หลังคาเหรอ ว้าว ก็คือน้องเขาสร้างอะไรบางอย่างนะคะ ที่อยู่ในห้องใต้หลังคานะคะ ไปดูกัน มันคืออะไรนะ ตื่นเต้นมากๆเลยน่ะอ้อนี่เหรอ อ๋อ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่เอาไว้นั่งอ่านหนังสือแล้วก็นั่งทำการบ้านนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เอิ่ม เอาไว้นั่งดูทีวี แล้วก็จะมีของกินนะคะ วางอยู่เต็มไปหมดเลยนะ อันเนี้ยคือแบบว่าเป็นโซนที่แบบว่าปอชอบนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ อุ๊ย ดูน้องเขาแบบว่ามีความเรียงของสิ โอ้โห เรียบร้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีตู้เย็นเนาะ มีโต๊ะกลาง แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรอะหุ้นของบริษัทลดลงอย่างมาก จำนวนเงินที่มีอยู่อาจจะไม่พอต่อการดำรง เฮ้ย คือตรงเนี้ยเหมือนจะเป็นที่เอาไว้นั่งประชุมปะ เพราะว่ามีไวน์นะ มีของกิน แล้วก็จะมีบอร์ดนะคะ ที่เขียนเกี่ยวกับธุรกิจด้วยนะ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ทุกคน ปอทำบอร์ดร่วงอะ เดี๋ยวนะ ว้ายร่วงหนักกว่าเดิมอีก เออ น้องวา พี่ พี่ พี่ขอโทษนะ <laughs> เอาละค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ปอก็ได้พาเพื่อนๆนะคะ มาสุ่ม ไอ ดี บ้านแฟนคลับนะคะ ทั้งหมดจนครบแล้วนะ ส่วนคลิปหน้าถ้าใครที่อยากให้ปอนะคะ ไปเที่ยวเยี่ยมชมนะคะ อย่าลืมพิมพ์ทิ้ง ไอ ดี นะคะ ไว้ให้ปอใต้คลิปนี้เลยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน